อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องพ่อน้องอิมนะครับ อ่าวันนี้พ่อน้องอิม จะพามาดูวิธีแช่ข้าวครับ วิธีแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว อ่าแช่ยังไงให้ งอกดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านี่เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมพวงนะครับผม อ่าอันนี้คือข้าวปลูกที่เรามาแช่ไว้นะครับ ใส่ ถังสองร้อยลิตรครับสามถัง อ่า กับนาจำนวนเก้าไร่ครับ อ่านี่คือเม็ดข้าว ที่แช่ไว้แล้วครับหนึ่งคืน แช่ข้าว สามถังได้เม็ดลีบมาสองถุงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะตักข้าวใส่ถุงนะครับ แล้วก็จะพักไว้หนึ่งคืนครับผม ครับตอนนี้เราก็ตักข้าวใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการคลุมผ้าด้วยครับผม ครับตอนนี้ก็ทำการคลุมผ้าเรียบร้อยแล้วครับผม รอพรุ่งนี้เช้าครับ เอาขึ้นแล้วก็ ไปหว่านกันเลยครับผม อ่านี่ ก็เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้าวที่เรา เอาขึ้นจากถังแล้วพักไว้หนึ่งคืนจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับตอนนี้ผมก็เปิดถุงออกมาแล้วนะครับ สังเกตว่าเมล็ด เริ่ม จะ งอกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องพักไว้อีกหนึ่งวันนะครับผม ก็พรุ่งนี้ค่อยหว่าน ครับขั้นตอนนี้ผมก็เอาผ้าคลุมออกแล้วนะครับ เตรียมกำลังจะขึ้นรถ แล้วก็ ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ นำไปหว่านได้เลยครับ เรามาดูกันครับว่า ข้าว แตกมากน้อยแค่ไหนครับ ครับ ข้าว พอจะเห็นเป็น สีขาวๆขึ้นมานะครับ คือข้าว มันกำลังจะเริ่มงอกแล้วครับผม อัตราการงอก ผมว่าโอเคเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาถุงข้าวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะเอาน้ำ มาลด ให้ชุ่มนะฮะแล้วก็ ปิดปากไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับผม แล้วก็ตอนเช้า ก็พร้อมที่จะหว่านแล้วครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็คือลดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ค่อย ปิดปากถุง ครับตอนนี้เราก็ได้ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่งอก พร้อมหว่านแล้วนะครับ อ่ายังไงฝากคลิปพ่อน้องอิมด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ